สวัสดีครับอยู่กับ Kao Freedom เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็พามายามข่ายครับ หนาวนะครับ อากาศเย็นมากครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีตัวไหม ไม่รู้ว่า ตะข่ายมันจะลอยหรือเปล่านะครับ วันนี้อุณหภูมิข้างบนไม่ถึง10องศานะครับ ไม่รู้ว่า ในน้ำจะ <laughs> กี่องศานะครับ แต่ว่าได้ดักไว้แล้วก็ต้องมาลงครับ ต้องมายาม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีปลาไหม เดี๋ยวยกให้ดูก่อนนะครับ โอ้ น้ำโคตรเย็น นี่ไงหนึ่งตัว นี่ โอ้สองตัว สองตัวครับ หนึ่งตัวสองตัว เข้ามาเป็นคู่นะเนี่ย มีอีกไหม ไม่มีละมีสองตัว โอ้ย น้ำโคตรเย็นเลยครับเย็นเป็นน้ำแข็งนะครับ โอ้เจออีกแล้ว สิ่งที่ไม่อยากเจอ นี่ครับ สิ่งที่ไม่อยากเจอ แม่งเอ้ย ไปติดเลยก็ นี่เดี๋ยวค่อยมาแกะมัน โอ้ยนี่อีกหนึ่งตัว นี่ไซส์งามๆครับปลาตะเพียน3ตัวแล้ว นี่ครับ โอ้ย อ้วนเลยตัวนี้นี่ ตะเพียนครับ เดี๋ยวเดินข้าม ดูไอน้ำครับ ดูครับไอน้ำเห็นไหมครับ ดูครับ โอ้ย น้ำแข็งชัดๆยกขาไม่ขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร เพื่อคุณผู้ชม ผมทำได้ มีไหม ดูหน่อยสิ ตรงนี้มีไหม ไม่มี ตรงนี้ ไม่มี ผมข้ามตรงนี้ก่อน ชิบ อะไรหนักๆ ตรงนี้ไม่มีโอ้ยนุ่นดิ้นอยู่ข้างหน้านุ่นหนึ่งตัว นี่ ดิ้นอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งตัว นี่ โอ้โห ได้ของแถมอีกต่างหาก นี่หนึ่งตัว แต่ว่าได้นี่ด้วย โอ้เซ็งเลย นะครับตะเพียนของเรา หนึ่งตัว สี่ตัวแล้วครับ ได้ปลาตะเพียนสี่ตัวแล้ว อะไรนี่ดิ้นอ่ะ ดูดิ ไม่มี สี่ตัว ได้ปลาสี่ตัว คลองแบบนี้มาใส่บ่อยครับ <laughs> หมายนี้ นี่อะไร ไม่มีอะไร ก้อนหินที่เราถ่วงไว้นี่เอง โอ้ อีกแล้วเซ็งเลย นี่ โอ้โห ได้ปลาตะเพียนสี่ตัว ติดไอ้นี่สามตัวนะครับ อย่างนี้ข่ายผมขาดหมดเลยครับ เซ็งว่ะ ดูดิ มีไหม โอ้โห เจอมันอีกแล้ว เยอะจริงเลยเนี่ย นี่ครับ โอ้เซ็งว่ะ สี่ตัวเท่ากันแล้วเนี่ย ไอ้ช็อกเกอร์กับ ปลาตะเพียนของเราเนี่ย หาย ไม่มีแล้วหมดแล้วครับ เท่ากับวันนี้เราได้ปลา8ตัวนะ <laughs> แต่เป็นปลาที่กินไม่ได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูปลาข้างบนกัน4ตัว เก็บก่อน ลงมาในน้ำแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> ครับนี่ก็เป็นปลาที่เราได้มานะครับ ปลาตะเพียน4ตัว แล้วก็ไอ้นี่ครับ4ตัว ขายก็ไม่มีชิ้นดีถ้าพวกนี้ติด เละแน่นอนขายเรา มันจะเผาให้แมวให้หมดเลยนะครับ แมวที่บ้านผมมี5ตัว <laughs> เผาให้มันกิน ไม่รู้แมวจะกินไหม น่าจะกินอยู่นะครับ ปลาเหมือนกัน โอเคครับผม ถ้ายังไงฝากติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ